อีกแล้ว โอ้โห หมานอีกแล้วหนึ่งหน่วย โอ้โห สองหน่วย อีกสองหน่วยแล้วครับ ไป ของฟรี ของฟรี เอ้ย นี่ ยามมื้อเช้าต้องมาจอบอะไรจัง โอ้ย หยังน้อนี่ ห่วย ของฟรีว่ะ ของฟรี ของฟรี <laughs> โอ้ย ของฟรีครับนี่ ไข่นก ไข่นก ไข่นกคือไข่หยังครับนี่ โอ้ย ของฟรีเลยนี่ <laughs> ห่วย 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 นี่ช่างว่าแท้เว้ย อุ้ย ของฟรีครับ ของฟรี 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 เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อนเลย อุ้ย ว้าย อยู่ซื่อๆ ก็ได้ของดีตัวนี่ เดี๋ยวหาเบิ่งกันวะ ไข่นกคือไข่หยังเนาะ มาไข่ไว้นี่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวยามเช้าๆ ต้องหาแล้ววะแนวนี้ ใส่ว่า เอ๊ะ ไข่นกคือเป็ดไผมาไข่ไว้บ่วะ เฮ้ย อุ้ย นี่ พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สามก้อน สามก้อน โอ้ย ไข่นกคือไข่เป็ดวะนี่วะ เป็ดไผน้อมาไข่ไว้นี่ ฟรี ของฟรี โอ้ย ได้ของฟรี ของฟรี ไข่นกนะมั้งวะ ไข่นก นกหยังวะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไข่นกหยังวะ ไข่นกหยังน้อวะ ไข่นกคือไข่เป็ดเนาะแนวนี้วะ อุ้ย ยามเช้าๆ ต้องมาหาแล้วมั้งนี่วะ เอ๊ะ ใส่น้อบัดนี้ คือบ่มีวะ เอ๊ะ เดี๋ยวเช้าๆ ต้องเลาะหานะมั้งนี่วะ เอ๊ะ บ่มีแหละ เอ๊ะ คือบ่มีแล้ววะ หมดแล้วบ่วะ ไสน้อ อยู่แถวนี้บ่มีบ่ อยู่จักหน่วยแล้วนี่ หนึ่ง โอ้ สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วยอยู่เด้นี่ หกหน่วย อุ้ย นี่ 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 พ้ออีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หน่อย อีกสองลูก ไปเลย อีกสองลูกครับ อีกสองลูก ใส่วะ โอ้ย เอา นี่ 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 ไป สองหน่วย อีกสองหน่วยแล้วครับ ไป ของฟรี ของฟรี เอ้ย นี่ ยามมื้อเช้าต้องมาจอบอะไรจัง โอ้ย เน่าถิ่มก็มีว่ะ โอ้ย รู้แน่นี่ มาหายามมื้อเช้าดีกันนะ โอ้ย เน่าถิ่มก็มีครับ เลาะดุย เลาะดุย โอ้ย จั่งซี้ยามมื้อเช้าต้องมาหาแล้วเด้นี่ ใส่น้อ เออ ไข่นกยังวะ ไข่นก เป็ดไผมาไข่น้อวะ ของฟรี สบายปากหวานเจี๊ยบ เอ๊ะ คือบ่มี หมดแล้วบ่วะ ห่วย กี้ก็ได้ 10 กว่าหน่วยอยู่เด้เนี่ย เฮ้ย กี้ก็ได้ 10 กว่าหน่วยอยู่เด้เนี่ย หมดแล้วบ่วะ หมดแล้วบ่ หรือจั่งใดวะ เลาะเบิ่งดุย เอ๊ะ หาไข่ นี่ โอ้ย เปลือกหอย เห็นเขา เอ๊ะ ถ้าเลาะทั่วทุ่งนี่ บ่มีแล้วบ่วะ หรือว่า โอ้ย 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 นี่ ว้าย หนึ่งลูก หนึ่งลูก โอ้ย ได้อีกแล้วครับ ป้า แจ๋ว แจ๋ว เอา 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 นี่ นี่ เฮ้ย แม่นเพิ่นแล้ว อีกแล้ว โอ้โห มาอีกแล้วหนึ่งหน่วย โอ้โหย อ้าย ใส่ว่า โอ้ย เบิ่งดีๆ หาเหยียบแตกเป๊ะ บ่ได้กินจ้อยแล้วนี่ เอ๊ะ เฮ้ย นี่ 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 อีกสอง สอง สอง โอ้โห สอง สอง ได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้ว สองลูก โอ้ย ของฟรี ของฟรีแล้วนี่ เอ๊ะ อ้าว อยู่ซื่อๆ ก็ได้ไข่ฟรีๆ กินครับ โอ้ แจ๋วหลายบัดนี้ เดี๋ยวยามมื้อเช้าสิมาหาไล่เก็บนี่ครับ